ตัวน้อยๆแล่นออกกำลังกาย
<laughs> ครับสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ พาเด็กออกวิ่งกำลังกายตอนเช้านะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เอาวิ่งเลย เอาวิ่ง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  เอาลุกขึ้นลุกขึ้นวิ่งเร็ว ลุกขึ้นลุกขึ้นวิ่ง เอาลุกขึ้น เอาวิ่ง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  เอาเร็ว ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่ ทุ่งนานะครับผม ออกมานอกบ้านก็ประมาณกิโล ได้นะครับผมก็จะมีบ้าน สามหลังสี่หลังนะครับผม ที่มาปลูกเป็นบ้าน สวนบ้าน นานะครับผม ครับความสุขของเด็กนะครับตอนเช้าได้ออกมาวิ่งออกกำลังกายนะครับผม ตอนเช้าก็รถก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมเราก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัยอยู่นะครับ เราก็จะดูรถวิ่งไปวิ่งมานะครับสวนไปสวนมา อ่ะหลบรถก่อนรถมา เอาวิ่งวิ่ง ไป วิ่งหนึ่งสองสามแล้ว เอาวิ่งไปเลย วิ่งมา
ไม่จะบา
เอาวิ่งมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาวิ่งหนึ่งสองสาม โอเคครับผมขอบคุณครับ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อ่าบ๊ายบายครับ